โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนะ Easy วันนี้ก็อยู่ในเกม Madness Legend นะครับทุกคน ซึ่งคนที่ร่วมกันทำเกมนี้ก็มีทอมเฟิร์ผู้ก่อตั้ง Newgrounds แล้วก็คนทำ art เป็น Matt Chamber นะครับ ไม่ใช่คินเคล สงสัยเขาไม่ว่าง โอเค ช่างมันเถอะไปกันเลย Play รับรองว่ากลิ่นอาย Madness ต้องมาแบบเต็มๆ ที่ไหนสักแห่งในเนวาดา โอ้โห pattern นี้มันต้องมี tricky แน่นอน SS Double Jump อ่าฮะ โอ้ เข้าไปด้วยทีนะ ไปเลย A Attack โอ้โห ไม่มีกระสุนด้วย เอ้ย ไม่มีกระสุนว่ะ แบบ Unlimit ลูกศร ไอ้ลงไปเลยแฮงชายที่เก่งที่สุดใน Madness Series ไอ้ อ้อย ไปซะ โอ้โห double jump ได้ ยิงแบบรัวๆ ฮะ จูดาส โอ้โห ชุบชีวิตแบบรัวๆ โอ้ย ไม่นะ เขากำลังจะเปิดประตู อย่า โอ้ย นี่ ตาย ตายซะ ไอ้ สุดโกง ไอ้ ไม่ต้องลงมา อยู่บนนั้นไปแหละ ตายซะจะซอมบี้โรคจิต ตายยังวะ <laughs> อ๋อ ลิฟต์ลงแรงขึ้นเรื่อยๆ ตาย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห ศพกระเด้ง นี่ โอเค ยืนยันตัวตนเรียบร้อย330 เมกะโปเกตสเปคแมนเนสเดย์ อ่านไม่ออก เสียงเหมือนประตูกำลังเปิด อ๋อ ไม่นะ เกิดความผิดพลาด เกิดอะไรความผิดพลาด คลาวเปิดการใช้งานคลาว โอ้ tricky โอ้โห เปิดมาก็เป็นดีเจจัดงานรื่นเริงซะด้วย ตาย ไอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันมีเลือดด้วย โอเค ต้องทำลายลำโพงสินะ โอ้โห ลบ มีเส้นกระสุนด้วย7 6 5 ลบ 4 3 2 1ต้ม อีโอ้ย ลบเอ้ย ไม่ โอเค ทำลายให้ได้ ลบ ยังไม่ตายอีกเหรอ ระเบิดสักทีลำโพงทำมาจากอะไรเนี่ยถึกมาก โอเค ตายตาลำโพง ไม่ โอเค ลบ โอ้ย โอเค พังไปซะเรียบร้อย เป็นไงล่ะ tricky Danger อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค โอ้โห อยู่บนลาวายังพิ้วได้อีก ยอมใจจริงๆเขาคนนี้ ฮึ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนโอเค เปิดการใช้งานคลาวโอ้โหมาแล้วร่าง3ลบ โอ้ย ตายซะ tricky เฮ้ย ตาย ไม่ ลบ อ้อ ลบ ตายยัง เรียบร้อย เย้ ตายสักที รีบหนีกันเถอะ ไปเลย อ้าวนี่มันตัวในภาคแรกสุดนี่ ผู้ชนะคือคุณได้รับเหรียญ และพวกเขาก็เต้นกัน จบแล้วเหรอโอเคก็จบกันแล้วนะครับกับ Madness Legend ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye